สวัสดีค่ะ พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม วันนี้ขอนำเสนอการดำเนินงานโครงการศิลปะพื้นบ้านต้านทุจริต ในขั้นตอนที่ 1 เราได้มีการฝึกซ้อมการแสดง เพื่อส่งคลิปเข้าประกวด มูลนิธิต่อต้านการทุจริต ซึ่งโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมของเราติดอันดับ 48 ทีมใน 208 ทีม ไปชมตัวอย่างวิดีโอที่เราส่งเข้าประกวดกันเลยค่ะ
อาทิตย์หน้าจะสอบฉันก็ยังชอบเที่ยว เรื่องสอบแป๊บเดียวคอยดู
ช่วงนี้ก็ใกล้จะสอบละได้ยินเขาพูดกันว่าจะพากันไปติวหนังสือที่ห้องสมุด แต่ฉันว่าสำหรับฉันน่ะไม่จำเป็นหรอก แค่มีปิงปองฉันก็สอบผ่านสบายแล้ว
อ้าวจินตลาแกพูดอย่างนี้แกหมายความว่ายังไงวะ ตลอด6 ปีที่ผ่านมาฉันให้แกสอบผ่านมาตลอดเลยใช่ไหมแกฟังฉันนะจินตลา คนเราหว่านพืชมันก็ต้องหวังผลฉันทำให้แกสอบผ่านแล้วก็ฉันขออะไรแกอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์เครื่องเก่าแกไง
ฉันว่าพวกแกสองคนอะล้มเลิกความคิดแบบนี้ซะเถอะนะ รู้ไหมสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์รู้นะเนี่ยถ้าพวกแกโดนกูจับได้ขึ้นมาพวกแกหมดอนาคตเลยรู้ไหม
ว่าชินวัตรแกเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
ถือว่าฉันเตือนพวกแกสองคน
ติดตามคลิปเต็มได้ที่เพจสภานักเรียนโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมตอนที่
ในขั้น
2 เราได้มีการขยายผลโดยการอบรม ในชื่อการอบรมว่า ม่วงแสดร่วมใจต้านภัยทุจริต ซึ่งในโครงการเรามีกิจกรรมให้ตอบคำถาม และมีกิจกรรมที่เสริมสร้างความสามัคคีกันในหมู่คณะ และมีการให้ความรู้มากมายเกี่ยวกับการต้านทุจริต ขั้นตอนสุดท้ายคือการสอบถามและสัมภาษณ์จากคนที่ได้รับการอบรม ว่าได้ความรู้อะไรจากการอบรมนี้บ้าง
การดำรงชีวิตในสังคมก็คือ การไม่แซงคิว การ ทำการบ้านด้วยตัวเองไม่ขอลอกเพื่อนค่ะ
ได้ความสามัคคีกันในหมู่คณะค่ะ ได้ทำกิจกรรมสนุกสนุกแล้วก็
และการกล้าแสดงออกครับ แล้วก็ได้รู้ว่าการทุจริตนะครับ มันไม่ดี แล้วก็ การทุจริตนะครับ แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆก็เป็นส่งผลให้เกิด โทษที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ
ได้ความกล้าแสดงออกแล้วก็ ความที่ว่าเราจะทำยังไงให้คนอื่นมีความสุขเวลาที่เราอบรมอย่างนี้นะคะ
เกี่ยวกับการโกงข้อสอบว่าแบบมันไม่ดีนะ
ขโมยเงินเพื่อนลอกข้อสอบ ครับ
อย่างเช่นแบบให้เพื่อนลอกข้อสอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ เพื่อน
ในการอบรมครั้งนี้ ทุกคนก็ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้อะไรจากการอบรมครั้งนี้ พวกเราขอสัญญาว่าในการอบรมครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นภายในโรงเรียนหรือภายนอกโรงเรียน พวกเราจะถ่ายทอดความรู้ที่พวกเรามีให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุด คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม โตไปไม่โกง